มาครับ Shopee Candy นะครับ ด่านที่หกร้อยเอ้ย ด่านที่หนึ่งพันหกสิบแปดนะครับ หกร้อยมาจากไหนแปดลูกกิ้งเสียมตาลกับยี่สิบบล็อกเด็กน้อยที่ต้องทำลายให้มายี่สิบหก move นะครับ จะรวดมา จัดก่อนเลยครับกำจัดจุดอ่อนบล็อกเด็กน้อยทีเดียว ทีเดียวกระจายนะครับ ปลาน้อยมา จัดไปครับทีเดียวกระจาย เพิ่มจำนวน candy ไปก่อนนะครับ ทำลาย candy ที่ติดกับคุกกี้ โอ้โห มันไม่มีตัวให้ move เนี่ย โหดจัด ดูครับ ทำลาย candy ที่ติดกับคุกกี้ไปก่อน อืม เหลืออีกสิบเอ็ด move นะครับตอนนี้ยังไปไม่ถึงไหน ต้องหาไอเทมพิเศษให้ได้โดยเร็วนะครับ บล็อกเด็กน้อยนี่ความพิเศษคือ สลับ candy ที่ติดกันไม่สามารถทำลายได้ ต้องเป็นไอเทมพิเศษอย่างเดียวนะครับ ได้ปลาน้อยมาหนึ่งตัว ระเบิดมาหนึ่งลูก จะรวดมาอีกหนึ่งลูก กับสี่มูฟที่เหลือ จัดเลย อือหือ อือหือ เหมือนจะง่ายนะครับ แต่ยากอยู่ ยังไงก็ไม่ทัน ปลดปล่อยลูกกลิ้งเสียมตาลอีกแค่ลูกหนึ่ง ติดอีกสองลูกกลิ้งเสียมตาลกับหนึ่งบล็อกเด็กน้อยนะครับ ยาวไปครับด่านนี้ Shopee Candy ด่านที่หนึ่งพันหกสิบแปดรอบที่สองนะครับ จะจรวดมาก่อน ปลาน้อยมา อืม กำจัดจุดอ่อน จะรวดมา เน้น candy ก่อนดีกว่านะครับ เอ้ย เน้นคุกกี้ก่อนนะครับ เพิ่มจำนวน candy ไปก่อน โอ้โห ไม่มีตัว move แล้ว อืม ได้คุกกี้หนึ่งอันก็ยังดี ได้คุกกี้อีกหนึ่งอัน ได้คุกกี้สองอัน ได้คุกกี้อีกหนึ่งอันอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยมาสองอันแล้วครับ ปลาน้อยมา จะรวดมา แต่ยังไม่ใช้ก็ไม่ได้ ลองดูนะครับ ยังไม่ใช้ เดี๋ยวเพื่อได้ผสมพันธุ์ ไอเทมพิเศษแบบนี้ครับ การทำลายล้างจะมากกว่า ระเบิดมาอีกหนึ่ง กำจัดด้านนี้ไปก่อน แล้วค่อยกำจัดด้านนี้ ต้องใช้หลักการผสมพันธุ์ขั้นสูงนะครับ ดูแล้ว อืม เหลือแค่สองบล็อกเด็กน้อย จัดไปสิป่าน้อย อืม เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม สองดาว จัดไป